กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ ครับช่วงแรงๆนะครับคำจักหน่อยนะครับ FC ขออภัยที่มาสานะครับมื้อนี้ติดภารกิจหลายอย่างนะครับ FC คำมาสาดีก็บ่มานะครับ กลับมาในคลิปนี้นะครับ ทางเอ็ดวิไลนะครับได้ตัวเลขแนวทางจากสำนักใหม่มาอีกแล้วนะครับ มาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน นะครับ เป็นแนวทางครับของปู่แดงนะครับ แนวทางนะครับน่าติดตามครับ FC เพราะว่าเพิ่น บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ เพิ่นได้ส่งมาให้ตัวเลขแนวทางนะครับ แล้วก็5งวดติดแล้วนะครับ FC แต่ว่าปูบ่ได้ส่งตัวเลขแนวทางสถิติย้อนหลังมาให้แต่ว่าปูบอกว่าเดินมา5งวดติด บ่เข้าบนกับเข้าล่างนะครับ FC เอาง่ายๆ คือปูแดงนี่แนวทางของเพิ่นนะครับ ขอบอก FC แล้วว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่าง แต่ว่าเดินมา5งวดติด บ่เข้าบนกับเข้าล่างนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ ทางแอดวิไลก็ถือว่าเป็นการเปิดโตครับครั้งแรก FC คุณพ่อคุณแม่ก็ จำชื่อ ปูไว้นะครับ ก็คือปูแดงนะครับชื่อเพิ่น นะครับ ปูแดงจำง่ายๆนะครับ บ่เป็นแดงจิตรกร <laughs> บ่เป็นแดงจิตรกร ปูแดงนะครับ ถ้าเป็นแดงจิตรกรก็สิสักกะว่าหน้าหนาวหนาวจนทอนะครับ นั่นคือแดงจิตรกรนะครับ FC อันนี้ปูแดงอ่ะ ปอนวหัวมวนกันไปนะครับแอดซีเรียสนะครับแอดวิไลเมื่อยทั้งวันมื้อนี้ แต่ว่าคืนหอด FC นะครับอยากเอาตัวเลขแนวทางมาฝากกันเลยมาคำจักหน่อย อ่ะมาช้าดีกว่าไม่มานะครับแนวทางของปูแดงนะครับคือแอดวิไลบอกนะครับ เขามาลองติดตามเบิ่งนะครับ FC มักบ่มักอย่างไรเฮาก็ลองเบิ่งแนวทางตัวเลขของเพิ่นไปสักก่อน5งวดติดนี่ ถือว่าบ่ธรรมดาเด้ FC ไม่เข้าบนก็เข้าล่างแอดวิไลก็อยากเบิ่งคือกันนะครับ แนวทางของปูแดง 1 มิถุนายนครับ 2567 แนวทางของปูนะครับทั้งแอดวิไลเบิ่งแล้วนะครับ บน 3 คู่ล่าง 3 คู่ ถือว่าถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าแนวทางบ่หลายคู่นะครับ FC พูดคุยกันมากนะครับเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับแอดวิไลกะ สำหรับแนวทางตัวเลขของปูแดงก็อยากให้ FC เห็นเร็วๆคือกัน ว่าจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบ่เขามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะเขียนนะครับ คือเก่าคือเดิม คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น เตรียมไปครับ เตรียมสมุดปากกาไปเขียนนำเลยนะครับ บน 3 คู่ล่าง 3 คู่ถูกใจ FC ผู้งบหน่อยนะครับมาเบิ่งนำกันนะครับ ครับมาเบิ่งนำกันนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับตัวเลขแนวทางครับของปู่แดง 1 มิถุนายนครับ 2567คุณพ่อคุณแม่ คือแอดวิไลได้บอกนะครับแยกบนแยกล่างนะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดี ด้านซ้ายนะครับจะเป็นบนด้านขวา จะเป็นล่างนะครับ แล้วก็บ่มีเลขวิ่งนะครับ FC จับคู่มาเลยนะครับจับคู่มาให้เลยแนวทางปู่แดง ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับ มาจำซื้อปูไว้ นะครับจะว่าแนวทางของปูจะเดินต่อบ่ไม่เข้าบนก็เข้าล่างนะครับ5งวดติดนะครับ โอ้เสียดายปูบ่ได้ส่งสถิติมาให้เบิ่งนะครับ FC เดี๋ยวจังใดจะพูดคุยกับปูใหม่ เอาครับบนคู่แรกครับ71คู่ที่2ครับ72ถือว่ามั่นใจมากนะครับ FC 3คู่เน้นๆ คู่ที่3ครับคือ47นี่คือเฉพาะบนนะครับ3คู่FC ก็คงจะมาถามหาตัวเน้นนะครับ FC เพราะว่า แนวทางแค่3คู่นะครับเพราะว่าปูก็คือสิเน้นมาให้แล้วบน3คู่ ล่าง3คู่เอาพิจารณาเอา จะถูกอกโดนใจกันบอนะครับ71 72 47นี่คือบน แนวทางของปู่แดง1มิถุนายน 2567นะครับ ชุดล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยเด้อนะครับเขียนตามเลยแอดวิไลบอกแล้วที่แคปหน้าจอไม่เป็น ชุดล่างมี3คู่คือกันนะครับคู่แรกนะครับ คือ1 8คู่ที่2ครับ1 9ครับ โอ้งามเลยครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับแอดวิไลว่างาม คู่สุดท้ายครับคู่ที่3นะครับสำหรับชุดล่าง8คู่ที่3คู่สุดท้ายครับ8 9ครับ8 9คุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอพิจารณานะครับบ่มักปล่อยผ่าน นะครับทางแอดวิไลก็ถือว่า คือแอดวิไลเคยบอกนะครับอยากเสาะหาสำนักใหม่ที่ว่าเด็ดว่าดัง หรือว่าสำนักเก่านะครับ แล้วก็ทางแอดวิไลก็เคยบอกนะครับที่ FC ที่ติดตามทางช่องวิไลให้โชคนะครับ นักคำนวณต่างๆ อยากนำตัวเลขแนวทางครับลงฝาก FC ทางช่อง ติดต่อมาทางแอดวิไลได้นะครับ อยากมอบโชคมอบลาภให้ FC ทางช่องนะครับติดต่อมาได้ อยากเอาตัวเลขแนวทางลงทางช่องนะครับติดต่อมาเลย เบอร์โทรนะครับทางแอดวิไลก็ขึ้นหัวข้อคลิป 0963573656 0973563656 นั่นคือเบอร์โทรแอดวิไลนะครับติดต่อมา อยากเอาตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอน FC ทางช่องกันนะครับ เอาครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางครับของปู่แดง1มิถุนายนนะครับ หางวดติดมาแล้วนะครับไม่เข้าบนก็เข้าล่างนะครับเข้ามาติดตามกัน1มิถุนายนครับบน71 72 47ล่างครับ18 19 89เอาสุดท้ายนี้จากลากันไปครับคำนี้นะครับให้ FC ทั้งช่องอยู่ดีมีแห้ง กินข้าวแลงแสบนอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ โทษหายยามาพานเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ครับ FC พอดีนะครับปิดคลิปแล้วน้องผู้ผายางมากพอดีก็เลยจะถามน้องผู้ผาว่าอันน้องผู้ผาฝันไปครับวันนี้
ฝันแล้วครับ
ฝันว่าจังไดลูก
ฝันว่าพระเจ้าอยู่หัวพาขี่ช้างไปรบครับ
โอ้ฝันว่าพระเจ้าอยู่หัว พาขี่ช้างไปรบ
ครับพระเจ้าแผ่นดินครับ
โอ้พระเจ้าแผ่นดินพาขี่ช้างไปรบครับ FC อ้าวบ้านนี้เฮ็ดจังไดน้อบานนี้
บัดกำลังขึ้นช้างพอดีก็เห็นตัวเลขอยู่ท้องช้างบัด
บ่
แนมเห็นเป็นเลข ตอนกำลังสิขึ้นแนมเห็นเป็นเลข 5ครับ
ฝันเห็นเป็นเลข5
แม่นครับ5แล้วก็ 5 1
51
แล้วก็8ครับ
518
แม่นครับท้อง
อยู่ท้องช้าง
แม่นครับ
โอ้เอา FC เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับจะเขียน ลงสคริปต์ใหม่581เลขความฝันน้องผู้ผา ขอบคุณหลายๆน้องผู้ผาสวัสดี FC นะลูก
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับ พอดีน้องผู้ผาเขามากกันเลยสิได้ตัวเลขแนวทางครับเพิ่มเติมเลขความฝันน้องผู้ผา น้องภูผาฝันนะครับ เอาลงในคลิปนี้เลยนะครับ ในคลิปปู่แดง น้องภูผาฝันนะครับ ฝันว่าได้ขี่ช้าง กับพระเจ้าอยู่หัวไปรบนะครับ 518 ตัดเลนนำเลยเด้อครับ FC 518 นะครับเลขความฝันน้องภูผานะครับ ให้ตัดเลนนำแน่นะครับ FC พอดีน้องเขามานะครับ ก็เลยถามน้องนะครับ เอาจากลากันไปครับ อยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าโศกโศกมันมันๆสู้ขู่สู้คนครับ กับแนวทางตัวเลขของปู่แดง และก็เลขความฝันน้องภูผา เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ